มีหยังเด่นเด่นบ่ครับงวดนี้ มีหยังมาแห้งบ่ครับ สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ครับ มาถึงแล้วครับ ปู่ ปู่ครับปู่ ปู่แล้ว ปู่ศิลาครับปู่มหาศิลา สิริ จันโทนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้เขามี ไฟวิบวับนะครับไฟวิบวับ น่าจะเป็นการจราจรติดขัดนะ การ เรียกว่ามีการ แบ่งช่องทาง แบ่งแบ่งช่องทางการเดินรถนะ ครับมาถึงแล้วเด้อปู่เด้อปู่ครับ มาขอพรปู่กันนะทุกท่านนะ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้ยห้าม ห้ามขายของเดี๋ยวนี้เขาทำเป็น ไอ้นั่นอย่างดีเลย นะ ทำเป็น นะเขาเรียก ที่คั่นรถนะไม่ให้รถเข้า เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะ นะ ลุงจิมมี่เองก็ช่วงนี้ เอวไม่ดีครับเอว ไปยกของหนัก ต้องใช้อะไรนะเขาเรียกว่า ตัวรัดเอวนะ พาแม่ครูมา หาหมอ คนป่วยพาคนป่วยมาหาหมอนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป นะ นี่ เดี๋ยวขอเวลากราบปู่รูปเหมือนหลวงปู่ศูนย์แปดถึงสิบแปดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียว ลงไปดูกันเลยครับนี่ครับ เหลืออีกประมาณ ตอนนี้เข้าเขตกาฬสินธุ์นะครับ อีกแป๊บเดียวก็ขอนแก่นละ ตอนนี้ลุงจิมมี่ก็ใส่นี่ครับ อันนี้ไว้นะครับ เพราะว่าวันนั้น สองสามวันก่อนได้ไปยก ยกเครื่องปริ้น เอวหลุด เหมือน มันครั้งที่แล้วนะ ตอนที่อยู่จำปาดงนะ พอดี ใจร้อนไปหน่อย เลยยกเอง วันนี้มาด้วยนี่ครับ เต่าน้อย เต่าน้อยก็ยังไม่สมบูรณ์นะ เมื่อวานก็ไปทำภาษีพรบเหลือประกันภัยยังไม่ได้ทำ แล้วก็ไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ นะครับเปลี่ยนท่อยาง หม้อน้ำ ก็คงเหลือแค่ ข้างล่างนะครับข้างล่างมันจะมีตัวรอง รอง รอง น้ำมันเครื่องนะครับเป็นพลาสติก อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ มีคิ้ว คิ้วตั้งแต่ที่เราไปแหกโค้งมา ต้องสั่ง สั่งศูนย์ พอถึงนี้ก็มีนี่ครับใส่ชุดขาวมาแล้วโอ้ ตอนช่วงเช้าก็ยังไม่มีอะไรเนาะ สายสายสายนู่นแหละเนาะ แม่ครูก็เดินไปแล้วนะครับไปดูแม่ครูกันเลยครับ เดี๋ยวลุงจิมมี่จะไปดู ตรงที่แผงนะครับแผง แผงด้านหน้านะเขาทำ เขามีอะไรเราไปดู นะครับว่าจะมี ให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นไหมนะครับ นี่ บริเวณก็ประมาณนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นลานจอดรถ มี มีปู ปู สีขาวแล้วก็สีทองนะอยู่สูงเลยตรง ป้ายทางเข้าเนาะ นะครับแล้วก็จะมีขายของ ด้านนู้นมีขายของแล้ว เดี๋ยวเราข้ามทางไปดูนะว่ามีมีขายอะไรมั่ง ตรงด้านนี้ก็จะมีที่ให้ ครับ นำดอกไม้ขึ้นไปไหว้องค์ปู่เนาะ ก็จะมีเต็นท์ครับแล้วก็มี ตรงนี้น่าจะเป็นที่ให้ ของที่ลึกนะนะครับ นี่ช่วงเช้าก็จะมีแผงลอตเตอรี่ตอนเช้า มีอย่างเด่นเด่นบ่ครับงวดนี้ มีอย่างมาแห้งบ่ครับ
เก้าเจ็ดค่ะ
โอ้เก้าเจ็ดอ่า
แปดศูนย์
เก้าเจ็ดกับแปดศูนย์นะทุกท่านนะ
อายุกู
อ่า เก้าเจ็ดกับแปดศูนย์เด้ออันนี้โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมมื้อนี้ปู่เพิ่นไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ ปู่เพิ่นไปไสมื้อนี้
อยู่หันนะคะ
อยู่บ่ โอ้วันนี้ปู่อยู่นะเดี๋ยวขากลับจาก โรงพยาบาลเดี๋ยวเรามาแวะนะ โอ้ยนี่เพิ่นทำใหม่นะตรงนี้นี่ โอ้นี่ สวยมากเลย นี่แม่ครูลงมาแล้วนู่น ไปขอพรมาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะ บอกว่าลุงจิมมี่ช่องลุงจิมมี่ไปไหนนะครับ
พี่ครับพี่เสือขาวไหม
ช่องช่องก็ช่องก็ยัง
หาจะเข้านะครับ
ยังอยู่นะครับเป็นช่อง
ขอให้โชคอายุหลวงปู่ได้ไหม
เป็นช่อง เป็นช่อง
สักเบอร์หน่อยครับ
เป็นช่อง จิมมี่ ลุงจิมมี่พาเที่ยวนะครับ
คือมันมาสามหกแปดอยู่ในรถหลวงปู่
นี่นะครับ ก็จะมีช้าง ช้างเขาเรียกว่าช้าง สีคล้ายๆสีเผือก นี่ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะทุกท่านนะ เดี๋ยวเราไปดู แม่ครูแม่ครูกำลัง กำลังลุ้นกับรางวัล โอ้ มื้อนี้วันพระบ่ยาย โอ้ โอ้วันนี้วันพระเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นนะครับ เขาขายของอะไรบ้างเนาะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะทุกท่าน นี่ โอ้คิดถึงจักรยานเลยทุกท่านเอ้ย ลุงจิมมี่ไม่ได้ปั่นแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าเอวไม่ดีเลยครับ นะ ขากลับจาก ขอนแก่นวันนี้ในช่วงเย็นก็คงจะได้ไป หาหมอให้หมอ เอ่อ ให้ยาแล้วครับ นี่น่าจะเป็นการฉีดยาแล้ว โอ้วันนี้วันพระเพื่อนก็ได้เตรียมนะเตรียม ดอกไม้พวกขนม ใส่บาตรนะดอกบัว มาลัยนะปู่เพิ่นออกมาบ่ครับมื้อนี้
ออกอยู่ค่ะ
โอ้ปู่จะออกมาแล้วครับ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีกิจนิมนต์อยู่เด้อค่ะมื้อ
อ๋อเพิ่นวิกิตนิมนต์
นิมนต์
โอ้ทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะครับมีสกงสแกนแล้วครับโอ้สมัยใหม่แล้วครับสมัยใหม่แล้ว
แล้วค่ะ
สมัยใหม่แล้ว นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ของเขาให้ขายของถึง ตรงนี้เลยนะครับโอ้ยมีข้าวเหนียวด้วย มีข้าวเหนียว มี มีข้าวเหนียวกับ โอ้ หิวเลย ข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง
เดี๋ยวไก่ทอด
หมูทอดโอ้น่ากินจังเลย
สิบบาทสิบบาทค่ะ
โอ้หมูทอดข้าวเหนียวน่ากินจังเลยเอาหมูทอด หมูทอด
ไปไปไป
หมูทอด
ไปหมูทอดสมุนไพรค่ะ
หมูทอด หมูทอดกับไก่
ไก่ทอดสมุนไพร
อย่างอย่างละอันและข้าวเหนียวสองห่อ ก่อนจะไปหาหมอ โอ้โหนี่ โอ้ โอเคทุกท่าน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะหนึ่งรถทัวร์มาแล้ว ทัวร์มาแล้วโอ้โห นักนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น
เอาข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
ข้าวเหนียวสองห่อครับ
ค่ะ
ผู้ใด ฮะ
จักอยู่
หูจักอยู่บ่
เคยเห็นอยู่ในอันนั้นน่ะ
โอ้ นี่ เอฟ ซี กาฬสินธุ์ครับ
จ้า
อ๋อนั่นร้านเพิ่นร้านอย่างนั้นร้านขาย
ร้านแม่หมอนร้านบ้านเพิ่นอยู่นี่จ้ะ
โอ้มีกรอบรูปเต็มเลย
จ้า
ยังลุงจิมมี่ในอัน
ร้านเพิ่นอยู่นี่
โอ้
กูนางเจ้าที่เพิ่น
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เจอ
จ้า
เอฟ ซี พอดีเลยครับผม โอ้ ครับก็มาถึงแล้วจังหวัด ขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็เอารถมาจอดเสร็จแล้วก็จะ เข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตอาการแม่ครูให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ แล้วก็อาการของลุงจิมมี่ก็ คงไปที่ มุกดาหารครับ นะเพราะว่ามีหมอประจำตัวอยู่ ถ้ามาที่ขอนแก่นก็คงไม่ไม่สะดวกในการ จองคิวอะไรต่างๆนะครับโอเคครับทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ